พี่น้องประชาชนครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คดีของน้องแตงโม ขณะนี้เรา ได้อาจารย์ปานเทพนะครับคัดเอกสารมาได้แล้วครึ่งหนึ่ง ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณอีก หลายพันแผ่นนะครับ ที่ยังคัดไม่เสร็จนะครับ ในเรื่องนี้ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ผมก็มีพยานอีกสองปากก็คือเอกราชนะครับ กับคุณหมอธวัชชัย จะไปให้การ ในคดีที่ผมมีการร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับ นายแซนกับกติก กับพวกนะครับ ที่มีการใช้ภาพ ในเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดจุด ห้าหก นะเป็นเท็จนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบพยานอยู่ ก็ขณะนี้สอบผมไปแล้ว สอบเอกราชไปแล้วครั้งหนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ ก็จะมีสอบเอกราชครั้งหนึ่งแล้วผมเองก็ไปให้การเพิ่มเติม เกี่ยวกับภาพในเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม แล้วก็คุณหมอธวัชชัยก็จะไปให้การเป็นพยาน ในส่วนของดีไอก็จะมีการออกหมายเรียก นะครับ พันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรม หัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคดีแตงโม ไปเป็นพยานในเรื่องของภาพ ยี่สิบสอง จุดหนึ่งสาม แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก นะครับ เรื่องนี้ ยังไม่ได้จบเท่านี้นะครับ ขณะนี้เนี่ย เรามีการนำเอกสารที่ได้มามาแล้วส่วนหนึ่ง ก็ในวันเดียวกันนะครับ ผมก็จะไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ดำเนินคดีอาญากับ เจ้าที่กรมเจ้าท่า ในข้อหาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน แล้วก็เบิกความเท็จต่อศาล ซึ่งเป็นสาระสำคัญเรื่องของบาดแผลนะครับ คดีน้องแตงโมที่สภ.เมืองนนทบุรีเช่นเดียวกัน ในวันดังกล่าวเนี่ย ผมเองก็ นำตัวให้พนักงานสอบสวนนำตัวไปที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี ในคดีที่อัยการดาวแจ้งความดำเนินคดีผมในข้อหาเป็น ข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะ ข้อหาจิ๊บจิ๊บนะครับ ก็ ผมก็ไม่ได้ให้การอย่างไร เพราะว่าจะไปให้การกันสู้ในชั้นศาลเลย ระหว่างอัยการดาวผมกับผมนะในที่ศาลจังหวัดนนทบุรี วันที่ ยี่สิบสอง ก็นัดพนักงานสอบสวน สิบโมงไปพบอัยการเสร็จก็กลับมาก็ให้ปากคำแล้วก็ตอนบ่ายก็มีการร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับ นะครับกรมเจ้าท่าที่ ไม่ใช่เป็นหมอนะครับ มาให้ความเห็นเกี่ยวกับบาดแผลน้องแตงโมนะ ซึ่ง เจ้าที่กรมเจ้าท่าคนนี้ มีคุณพ่อเป็นตำรวจ นะ นะครับ ประวัติก็คือมีคุณพ่อเป็นตำรวจ แล้วก็เราได้เช็คประวัติแล้วนะครับนะ ก็มีสายสัมพันธ์กับกับเจ้าของอู่ เอ็น บี ซี นะพวกกลุ่ม เอ็น บี ซี ก็คือ นะครับ ที่เป็นคนให้การต่อพนักงานสอบสวน ซึ่งเดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็ติดตามเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ประมาณเดือนกันยาเดือนหน้านะครับ ทาง ดี เอส ไอ ก็จะมีผลสรุปนะครับ ว่ามีใครกระทำความผิดอย่างไรนะครับ ก็รอ ดี เอส ไอ เขาแถลงข่าวในเดือนกันยายนแล้วกันนะครับ ว่าใครจะมีความผิดบ้างนะเท่าที่ผม ทราบจากกรมสอบสวนคดีพิเศษในเรื่องดังกล่าวนี้นะครับ ก็รอนะครับว่าคดีแตงโมไม่ได้จบเท่านี้แล้วก็ในเดือนตุลาคมกับพฤศจิกายนผมก็ต้องขึ้นศาลที่ศาลอาญาอีกสองคดีแล้วก็ในคดีน้องแตงโมที่สู้กับตำรวจภาคหนึ่งนะครับก็ลองมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะ พี่น้องประชาชนครับ เมื่อเร็วๆนี้ กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ได้มีการแถลงข่าวใหญ่ต่อสื่อมวลชนเรื่องของ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน กับพวก ลักข้อสอบ ที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เป็นข่าวใหญ่โตจนมีการออกหมายจับดร.นิด นะครับ อ้างว่าดร.นิด ลักข้อสอบ มาให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ที่เรียนนิติศาสตร์ มีการสอบสวนไปมาแล้วก็ หลักฐานสำคัญก็คือเป็นลายของ พันตำรวจโทคิด ที่ตำรวจไซเบอร์ไปแกะมา ซึ่งมีข้อความเกี่ยวกับเรื่องข้อสอบอะไรต่างๆเหล่านี้ ผมก็อยากจะมา ชี้แจงให้กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน นะครับ เนื่องจากว่าในเรื่องนี้ ขณะนี้ พนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ ได้มีความเห็นควรสั่งฟ้อง ดร.นิดกับตำรวจสองนายก็คือ พันตำรวจโทคิด กับ กับน้องอีกคนหนึ่งชื่อ ไม่แน่ใจว่าชื่ออานนท์หรือชื่อชานนท์ ไม่มีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีลักข้อสอบเลย ตามที่ กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ได้มีความเห็นสั่งฟ้องไปยังพนักงานอัยการ รัชดา เมื่อ อาทิตย์ที่ผ่านมา พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ การรังแกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน เพื่อต้องการฝัง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ไม่ให้กลับมาเป็นตำรวจอีกครั้ง กระทำกันอย่างหน้าด้านๆ กล่าวหาพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ทุกรูปแบบทุกมิติ อย่างไม่เป็นธรรมมาโดยตลอดเวลา ต่อมา สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้มีคำสั่งที่ สองสี่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง โดยมีการอ้าง ว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกับพวก กรณีถูกกล่าวหา เนื่องจากกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ ได้มีหนังสือเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้หนังสือลงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า มีการทุจริตการสอบวัดผลรายวิชาหลักสูตรคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยภาคค่ำนอกเวลาราชการ ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน และบุคคลที่ช่วยเหลือในการทุจริตการสอบ จากการตรวจโทรศัพท์มือถือของพันตำรวจโทคิด ตั้งแต่สมัยตอนจับมินนี่นะครับนะ พบข้อมูลการสนทนาผ่านแชทไลน์ ระหว่างพันตำรวจโทคิดกับพวกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องประชาชนคิดดูแล้วกันว่า เอาเรื่องตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านมาแล้ว สาม ปี เอามาเล่นงานพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน โดยอ้างว่ามีการแบ่งหน้าที่กันทำว่าทุกคนเนี่ย ต้องการช่วยเหลือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ให้สอบผ่าน ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าที่บอกว่าเป็นข้อสอบ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าทุกคนเรียนนิติศาสตร์เนี่ย เรียนกฎหมายเนี่ย ก็จะมีติวเตอร์ นะหรือไม่ก็เป็นแนวข้อสอบ ปรากฏว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน เคยสอบตก นะ แล้วก็ต่อมาก็สอบซ่อมผ่าน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไม่มีเจ้าที่มหาลัยจุฬาลงกรณ์คนไหนบอกว่า พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานลักข้อสอบไป แล้วก็เอกสารที่บอกว่าเป็นข้อสอบ ก็ไม่มีใครยืนยันว่าเป็นข้อสอบ แต่อย่างใด ปรากฏว่า สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ ได้ลงโทษกล่าวโทษได้ดำเนินคดีกับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกับพวก ในข้อหาร่วมกันนำเอกสารซึ่งเป็นข้อสอบของจุฬาลงกรณ์ ออกไปจากการครอบครอง ซึ่งเกิดความเสียหายต่อคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์ แล้วก็มีการแต่งตั้ง นะครับ พลตำรวจเอกกรชัยค่ายคึงเป็นประธานกรรมการ มีพันตำรวจโทมนเทียน พันยิ้มเจรตำรวจเป็นกรรมการเลขานุการพลตำรวจตรีสรันพัฒน์ยศสมบัติผู้บังคับการกองตรวจราชการที่สองเจรตำรวจเป็นกรรมการพลตำรวจตรีการธรรมเกษมผู้บังคับการกองตรวจราชการที่เจ็ดเป็นเป็น เป็นกรรมการพันตำรวจเอกชัยวัฒน์อัตธรรมสุนทร เป็นผู้กำกับการสอบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดเป็นกรรมการ พันตำรวจเอกชานุชินินทรผู้กำกับการสอบสวนตำรวจภูธรเพชรบุรีเป็นกรรมการพันตำรวจเอกนิพนธ์จันทร์สุมาวงศ์ผู้กำกับการ กองตรวจราชการที่หนึ่งเจรตำรวจกองตรวจราชการที่เจ็ดสำนักงานเจรตำรวจเป็นกรรมการพันตำรวจเอกภูวิทย์จรุพิพัฒน์วิพิธผู้กำกับการกลุ่มงานคดีปกครองกองคดีปกครองและคดีแพ่งสำนักงานกฎหมายและคดีเป็นผู้ช่วยในการการ พันตำรวจโทไพศาลเวียงอินสารวัตรฝ่ายสืบสวนตรวจราชการหนึ่งกองตรวจราชการที่เจ็ดเป็นผู้ช่วยในการการ พันตำรวจโทสามพานบุญนาโพสารวัตรฝ่ายสืบสวนและตรวจราชการสองกองตรวจราชการเจ็ดเป็นผู้ช่วยในการการ พันตำรวจโทกิตพลชานรงค์สารวัตรฝ่ายสืบสวนและ และตรวจราชการหนึ่งกองตรวจราชการเจ็ดเป็นผู้ช่วยในการการ ทั้งนี้นะครับให้กรรมการ ดำเนินการสืบสวนข้อเท็จจริงให้เสร็จสิ้น ลงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน โดยมีผบตรพลเอกกิรพันธ์เพชร เป็นผู้ออกคำสั่ง แล้วก็มีพันเอกพิสุทธิ์ชัยพลชนะ รองผู้การกองกฎหมาย ปฏิบัติราชการแทนผู้บังคับการกฎหมายรับรองสำเนาถูกต้อง เมื่อกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ ได้มีการอ้างว่ามีการร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีอาญา กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกับพวก นะครับ ในข้อหานำไปซึ่งเอกสารทางราชการ ปรากฏว่าต่อมา ด้วยความที่พลตำรวจเอกกิรัตน์พันเพชรรู้ว่าภาพกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์รายงานไปยัง พลตำรวจเอกกิรัตน์พันเพชรว่า ไม่สามารถเอาผิดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานได้ จึงได้มีคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ สามสามหก ทับสองห้าหกแปด เรื่องแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง ตามคำสั่งที่ลงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันสิบแปด เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกับพวก ในกรณีที่ ลักข้อสอบ ปรากฏว่ามีการแก้ข้อความบอกว่าตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันสิบแปด ในหน้าที่หนึ่งบรรทัดที่ สามสิบสาม ให้แก้ไขจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกับพวก เป็นผู้กระทำความผิด พูดง่ายหน้าด้าน เอาพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานออก กลายเป็นว่า ไม่มีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน เป็นผู้กระทำความผิดแทน แล้วก็ลงนามโดย พลตำรวจเอกกิรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันสิบแปด พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นี่คือหลักฐาน อย่างชัดแจ้งว่าการจะฝัง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานไม่ให้กลับคืนมาเป็นตำรวจ อาศัยอำนาจของผบตรที่ไม่มีการตรวจสอบความจริง ว่า พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเกี่ยวข้องกับการลักข้อสอบไหม เพียงแค่อาศัยลายของพันตำรวจโทคิด ไปยึดตอนสมัย จับกุมมินนี่สาวน้อยร้อยเว็บ นะที่มีการ พันตำรวจโทคิดเนี่ยเก็บข้อมูลไว้ในคอมพิวเตอร์ แล้วก็เอามาทำเป็นเรื่องเป็นตุเป็นตะ หาว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานลักข้อสอบ แล้ววันนี้ ไม่มีหลักฐานใดเลยว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเข้ามาเกี่ยวข้องกับการลักข้อสอบ ผมถามว่าพลตำรวจเอกกิรัตน์พันเพชร จะรับผิดชอบอย่างไร แน่นอน วันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเสียหายแล้ว เพราะว่าถูกกล่าวหาว่าร่วมทุจริตลักข้อสอบ จะมีการออกข่าวว่าจะมีการไป ให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ ปลด พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน จาก การรับปริญญา ที่สถาบัณฑิต แล้วพอวันนี้ ไซเบอร์หน้าแหกไปแล้ว พี่อ้อผม ผู้บังคับการกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์หนึ่ง ออกแถลงข่าวใหญ่โตว่าไม่มีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน มีดรนิต กับมีพันตำรวจโทคิด แล้วก็น่าจะเป็นชานนท์ เนี่ยสามคนเท่านั้นเอง ไม่มีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเกี่ยวข้องเลย ได้คำสั่งแต่งตั้ง เนี่ยวินัยเนี่ยข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยที่ลงนามโดย พลตำรวจเอก กิรัตน์พันเพชรเนี่ย ได้พี่น้องประชาชนคิดว่า สมควรให้ฟ้องไหม นะผมถามหน่อยว่าสมควรให้ฟ้องไหม ทำไมผมถึง มาช่วยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน นี่คือสิ่งที่ ผมรู้มาตลอดว่า สมัยการแย่งตำแหน่งผบตร คู่แข่งคู่แข่ง Kazidech อาวุโสอันดับหนึ่งก็คือ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน โอเคละในอดีต พี่โจ๊กเนี่ยอาจจะมีกุนซือที่ ไม่ ไม่เก่งพอเอางี้ไม่เก่งพอแล้วก็ชงชาง แต่ปัจจุบันเนี่ย ผมเป็นที่ปรึกษาของพี่โจ๊ก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน พี่น้องประชาชนทุกคนก็จะเห็นเลยพี่น้องข้าราชการตำรวจทุกคนก็จะเห็นเลยว่า พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็ไม่เคยออกมานะครับ แถลงข่าวหรือแถลงอะไรต่อสื่อมวลชน สิ่งที่จะทำ ก็ทำเฉพาะเรื่องปกป้อง สิทธิของตัวเอง ปกป้อง ในการต่อสู้ ในศาลปกครอง หรือในปปช นี่คือสิ่งที่เราให้พี่โจ๊กทำเพียงแค่นี้ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ เราหวัง เราหวังว่า ผู้มีอำนาจในบ้านเมือง จะให้โอกาสพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกลับมาเป็นตำรวจอีกครั้งหนึ่ง นะ ผมเชื่อว่าในประเทศไทย ปัจจุบันนี้ ถึงพลเอกสุรเชษฐ์หักพานจะเป็นอย่างไรก็ช่าง แต่ก็เรื่องการทำงาน ในตำแหน่งหน้าที่เนี่ย ผมคิดว่าเขาเป็นคนที่ ทำคุณประโยชน์ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ ได้ดีคนหนึ่งเลย นะ หลายๆอย่างเนี่ยที่ได้สัมผัสกัน ได้พูดคุยกันแนวความคิดต่างๆเป็นเรื่องที่ ที่เราก็หวังว่า มีโอกาสกลับมาสูง รอศาลปกครองสูงสุดชี้ว่าการให้ออกจากราชการชอบไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่นานเกินรอ นะ ผมเชื่อว่าจะมี ข่าวดีสำหรับพี่โจ๊กบ้าง เอาละ เราพูดถึงการกลั่นแกล้งพี่โจ๊กมาแล้ว เรามาพูดถึงเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจเมื่อคืนที่ผ่านมาดีกว่า